ค่านิยมคนไทย 12 ประการ ข้อที่ 6 ไม่ขาดศีลธรรมศาสนา ศีลธรรมนั้นเป็นรากฐานแห่งสังคมที่ดี หากสังคมใดไม่มีศีลธรรมเป็นรากฐาน สังคมนั้นย่อมถึงซึ่งความเสื่อมทรามและทรุดโทรมไปตามลำดับ ศีลได้แก่การระวังรักษากายวาจาให้เรียบร้อย เป็นกรอบแห่งความประพฤติของคนในสังคม ให้อยู่ในกรอบในขอบเขต เพื่อไม่ให้การพูดและการกระทำใด ได้ก้าวล่วงหรือล่วงล้ำสิทธิของผู้อื่น ธรรมะ ได้แก่ คุณเครื่องอบรมจิตใจให้ละเอียดประณีตขึ้นไปโดยลำดับ เพื่อปลูกความรักความสามัคคีให้แก่สังคม ตลอดจนการเสียสละอย่างใหญ่หลวงเพื่อประโยชน์ส่วนรวม การที่สังคมจะอยู่เป็นสุขได้ ก็ด้วยคนในสังคมต่างอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน มีความเมตตาปราณี ตลอดจนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน ตั้งตนอยู่ในหลักแห่งเบญจศีลเบญจธรรม และประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในกรอบแห่งครรลองครองธรรมและศีลธรรมของศาสนา ซึ่งหลักเบื้องต้นทั่วไปของคนในสังคม ที่จะพึงปฏิบัติต่อกันหรืออยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขนั้น มีอยู่3ประการด้วยกันคือ 1. ไม่เบียดเบียนกัน 2. หมั่นสร้างความดี 3. มีชีวิตเหมาะสม ประการแรกไม่เบียดเบียนกัน การเบียดเบียนเป็นบ่อเกิดของความขัดแย้งและปัญหาทั้งปวง มนุษย์ผู้อยู่ร่วมกันในสังคมจึงไม่ควรเบียดเบียนกัน ไม่ว่าจะเป็นการเบียดเบียนกันด้วยกาย การเบียดเบียนกันด้วยวาจาคือคำพูด หรือจิตที่คิดจะเบียดเบียนกัน ประการที่สองหมั่นสร้างความดี มนุษย์ทั้งหลายจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมร่วมกันได้ ก็ด้วยพลังแห่งความดีของกันและกัน ความดีเท่านั้นที่จะช่วยจรรโลงชีวิตของมนุษย์ให้อยู่ร่วมกันได้ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ประการสุดท้าย มีชีวิตเหมาะสม คือการวางตนและดำรงตนในการดำเนินชีวิตให้เหมาะสมแก่ฐานะ และภาวะของตนเอง ให้รู้จักสิ่งควรไม่ควร เว้นในสิ่งที่ควรเว้นและประพฤติในสิ่งที่ควรประพฤติ ดังนั้น สังคมและประเทศชาติจะอยู่อย่างสงบสุข ก็ต่อเมื่อคนในสังคมประพฤติตนอยู่ในกรอบแห่งศีลธรรม เพราะศีลธรรมเป็นธรรมเครื่องค้ำจุนโลก โลกจะดำรงอยู่ได้ก็เพราะศีลธรรม ถ้าขาดศีลธรรมเสียแล้ว โลกก็จะถึงความพินาศ ศีลธรรมเท่านั้นที่จะทำให้มนุษย์เป็นผู้ประเสริฐกว่าสัตว์ ศีลธรรมจึงเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดที่มนุษย์จะต้องสร้างให้มีในตน เพราะเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นมนุษย์ต่อไป